ครับวันนี้เรามาดู ลิ้นจี่พันธุ์นพ.1นะครับที่ บ้านผมเองเนาะ ดูที่ปีนี้นี่ต้นเล็กๆเนี่ยเป็นปีแรกนะครับที่ ก้านดอกออกแบบสุดยอดจริงๆนะครับอุดมสมบูรณ์ มองด้วยตาก็เข้าใจไปเองนะ <laughs> ว่าอุดมสมบูรณ์ ดูที่ต้นเล็กๆครับ พันธุ์นพ.1ปีนี้อากาศหนาว อากาศหนาวยาว วันนี้ก็ยังหนาวอยู่นะครับเมื่อเช้านี้ก็16 17 องศาช่วงเช้า ไปดูต้นอื่นๆนะครับ ไปดูต้นอื่นๆอีก นี่ต้นนี้เล็กๆนี่ มีต้นใหญ่ด้วย ต้นเล็กด้วยนะครับนี่ดูต้นเล็กๆนี่ ดูสิ นี่สุดยอดขนาดไหนนี่ดอกมันนะแต่ไม่รู้จะติดลูกหรือเปล่านะ ก่อน ถ้าติดลูกนี้ก็จะ ถ้าออกดอกนี้ก็น่าจะติดนะเพราะรดน้ำอยู่เรื่อยเลยนะครับ ดูต้นเล็กแล้วก็ไปดูต้นใหญ่นะครับมีต้นใหญ่อีก มีต้นใหญ่ดูดอกสุดยอดจริงๆนะ ต้องทำไงเนี่ยเดี๋ยวต้องไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมละ จะปล่อยให้มันติดหมดหรือยังไง นี่ ดูวิธีให้ปุ๋ยผมนะ ผมจะขี้วัวมาทิ้งไว้อย่างนี้แหละ <laughs> อาจจะผิดวิธีนะครับ ดูสิดอกมันนะดอกจริงๆนะครับถือว่าสุดยอดเลยนะครับเนี่ย ต้นนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะต้นนี้จะอยู่สูงนิดนึงนะครับ อยู่สูงนิดนึง ไม่ออกเท่าไหร่ อยู่สูงนิดนึงไม่ได้ให้น้ำให้ปุ๋ยไม่ได้พรวนดินเลย ปีนี้ทั้งลิ้นจี่ทั้งมะม่วงนะครับแบบ ออกเยอะจริงๆนะครับดอก สุดยอดเลย ต้นหนึ่งต้นนี้นี่ แต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่าเนี่ยดูท่าทางแล้วจะ มีปัญหาหรือเปล่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารดน้ำ ใส่ปุ๋ยไว้ก่อนแล้วกัน มะม่วงนี่ติดแล้วนะครับ ม่วงเขียวใหญ่เขาติดประมาณนี้ก็ ถือว่าเยอะอยู่นะ เพราะลูกมันแต่ละลูกนี่ลูกละกิโล ไปดู ลิ้นจี่ตัวนี้ต้นนี้ก็เหมือนกันดอกสุดยอด แต่ไม่รู้จะติดผลหรือเปล่า ไอ้มะม่วงตัวนี้ตอนแรกนึกว่าจะไม่ออกนะครับเนี่ยผมเอาน้ำฉีดยอดมันก็ออกมาตอนนี้เต็มไปหมดเลย หน้าหนาวปีนี้สุดยอดเลยนะครับ ผลไม้ ออกดอกมากเลย ช่วงเมษาก็ กุมภามีนาเมษานี่ก็จะได้ ใครจะกินลิ้นจี่ก็มานะครับนครพนม